วันนี้ Travel and Trip นะครับ พามาที่ mulberry mellow กาญจนบุรีครับผม เป็นโรงงานชามัลเบอรี่เก่านะครับ มาชมกัน ครับและที่ mulberry mellow แห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยครับ เราสามารถที่จะเดินเข้ามาทานด้านในที่ว่าเป็น แอร์หรือว่าจะเป็นแบบ แอร์ธรรมชาติก็ได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะพาเดินครับ พาเดินไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ของบริเวณ outdoor นะครับ ดูค่อนข้างจะ ห่างไกลกันดีนะครับ แต่ละโต๊ะ ใช้เนื้อที่มากครับ ข้างหลังจะเป็นภูเขาใหญ่นะครับ เหมือนอยู่ในหุบเขาแล้วก็มีลำน้ำครับ นั่งสบายๆ เห็นไหมครับ จะแบ่งเป็นโซนๆนะครับ สามารถหามุมหาตำแหน่งได้เลยครับ เก้าอี้มีบริการฟรีนะครับ แค่เราซื้อเครื่องดื่มเท่านั้นเองครับ ตอนผมไปก็ช่วงใกล้6 โมงเย็นแล้วครับ ดวงอาทิตย์ใกล้ตกครับผม ร้านก็ใกล้ปิดครับผม ไม่เป็นไรครับ เห็นดาวครับ สบายๆนะครับ และที่สวน mulberry mellow แห่งนี้นะครับ ก็จะมีทะเลสาบนะครับสองทะเลสาบด้วยกันเล็กๆนะครับ เป็นเหมือนแอ่งน้ำนะครับ แล้วก็มีสนามเด็กเล่น มีร้านรวงเล็กๆนะครับ ที่อยู่รอบๆให้เราเดินเล่นได้นะครับ ช่วงท้ายก็เป็นช่วงที่จะต้องมารีวิวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสลัดนะครับกับกาแฟมัลเบอรี่นะครับ อร่อยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืม follow กดติดตามด้วยนะครับ
Travel and Trip เที่ยวทิป Travel Trip.